คิดถึงเธอมาก มัน peak มาก อร่อยแบบ อร่อยแบบ อร่อยอย่างเงี้ย มันมันมากเว้ย มันแบบตกใจอะ creamy แบบมันได้เหรอวะแบบมีความคัสตาร์ดมากๆในตัวหอยนางรมอะแบบตกใจเลย สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ และตอนนี้ค่ะ เราอยู่กันที่โอซาก้าค่ะ และเช้านี้บุมบิมจะพาทุกคนไปเดิน Kuromon หรือว่าเป็นตลาดปลาโอซาก้ากันค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้โรงแรมบิมมาก และตอนนี้ค่ะหิวแล้วค่ะ อยากไปตลาดปลาแล้วค่ะไป let's go พี่ต่อ อันนี้นี่ตั้งใจใส่เสื้อตัวนี้เพื่อ remind ถึงตอนไปโทโฮคุเลยนะคะ ทุกคนคะที่ฉันคิดถึงตลาดปลามาก ตอนนี้ค่ะ ไปหาน้องกันดีกว่าจ้า จริงๆอ่ะทางเว็บไซต์เนาะเขาบอกให้มาได้ตั้งแต่เก้าโมงมันจะเริ่มขายละสิบโมงคนจะเริ่มเยอะ แต่ว่าตื่นสาย <laughs> ก็ได้เท่านี้แหละสิบโมงถึงที่นี่ค่ะ ถือว่าเร็วแล้วค่ะ Let's go ค่ะทุกคน
ถูกจัง
ใช่คือที่นี่นะเขาบอกมันจะมี feel แบบซูเปอร์มาร์เก็ตนิดนึง ซึ่งจริงเธอ มีน้องผักขายเลยนะคะที่ถูก ฉันอยากซื้อกลับบ้าน มียูริคองด้วยอ่ะ เป็นถั่วไชเท้าตัวใหม่ นอกจากร้านผักและผลไม้แล้ว เดินข้างๆทางก็จะมีแบบขนมเก่าๆด้วย มีโมจิ มีวากาชิอ่ะ เรียกว่าวากาชิ นี่คือซากุระโมจิค่ะทุกคนค่ะ ส่วนใหญ่ซากุระโมจิหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นข้าวเหนียวสีชมพูแล้วก็ห่อด้วยใบซากุระข้างบน แล้วข้างในก็จะเป็นถั่วแดงค่ะ ถามคุณป้าว่าทำเองหมดเลยหรือเปล่าคะ คุณป้าบอกว่าใช่ค่ะทำด้านในเองเลยนะน่ารักมากลูกกินแล้วค่ะ อิตาดาคิมัส คิดถึงเธอมาก ซากุระโมจิหากินที่ไทยยากมากจริงๆเจ้าเคยเห็นไหมคะ ใช่ไหมพี่ต่อยังไม่เคยเห็นเลย มันเป็นข้าวด้านนอกนะคะ จะมีความหวานหน่อยๆ แต่ว่าถั่วแดงข้างในเขาจะทำกวนแบบละเอียดอะแล้วบดให้มันแบบเอาเปลือกถั่วแดงออกไป มีแต่เนื้อเนียนๆข้างในปั๊บ แล้วหวานนิดเดียว ประเด็นคือไม่ค่อยเจอซากุระโมจิที่หวานน้อย ซึ่งที่นี่คือหวานน้อย แต่จุดเด่นของซากุระโมจิคือใบข้างบนอะเขาจะดองเค็มนิดนึงทำให้มันตัดหวานได้ อร่อยมาก แต่อันนี้คือข้างในหวานน้อยแล้วข้างนอกเค็มนึงคือแบบพอดี เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ Let's go เวลาไม่ค่อยท่าค่ะทุกคน ร้านนี้ปลามากุโร่ดังค่ะ มากุโร่คือทูน่าเนาะ ก็จะมีโอโทโร่ ชูโทโร่ สักนิดไหมอ่ะ โอโทโร่ค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ร้านมากุโร่ที่คุโรมองค่ะ เป็นร้านที่ดังมาก และเราก็ต้องกินมากุโร่สิคะ ซึ่งในร้านนะเขาขายแบบเป็นส่วนเนาะเขาก็จะมีแบบตัดคัดเป็นชิ้นชิ้นชิ้นวางอยู่หน้าร้านทุกคนสามารถมาเลือกตรงนั้น แล้วก็ให้เขาคัดให้ได้แล้วสามารถสั่งได้เลยว่าเอาเป็นครึ่งหนึ่งเป็นซูชิครึ่งหนึ่งเป็นซาชิมิก็ได้ หรือสั่งเป็นคำแบบบิมก็ได้บิมสั่งมาเป็นคำเนาะเพราะว่าจะไปกินต่อเยอะก็ไม่กล้ากินทั้งหมด สั่งมาสามชนิดค่ะหนึ่งมันน้อยสุดชูโทโร่ตรงกลางอ่ะคือมันกลาง แล้วก็โอโทโร่คือมันมากรู้อยู่แล้วเนาะแต่สุดท้ายร้านนี้มีคามาโทโร่นะทุกคนคามาโทโร่คือส่วนคางปลาทูน่าที่แบบมันมันมาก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 ปกติที่บ้านจะซื้อคามาโทโร่อะเอากลับไปย่างที่บ้านกินที่บ้านนะนะแต่ไม่คิดว่าที่นี่จะมีแบบซูชิให้กิน น่ากินมาก ขอกินชูโทโร่ก่อน ขอไล่จากมันน้อยเนาะชูโทโร่สั่งแบบอาบุริก็คือเผาไฟเนาะกินแล้วนะคะ อิตาคิมัส จุดเด่นคือเนื้อปลาละเอียดมาก แล้วแบบไขมันมันเหมือนแทรกอยู่ทุกแบบทุกละเอียดของเนื้อพอเข้าปากมันก็ละลายแบบชิ้นๆๆเข้าไปข้างในอ่ะมันพอดีมากๆไม่เลี่ยนเลย แต่แค่แบบมีความมันให้แบบให้เนื้อมันรู้สึกไม่แห้งอ่ะดีมาก ต่อมาโอโทโร่ค่ะอิตาดาคิมัสไม่คาวเลยอ่ะคือบางทีกินทูน่าแล้วมันชอบมีกลิ่นนิดนึงอะมีกลิ่นง่ายมาก แต่ร้านนี้คือแบบ totally ไม่มีเลยจริงๆ สดแบบสดกรอบแต่อาจจะมีเอ็นนิดนึง ก็อาจอาจจะขัดใจตรงนั้นค่ะ แต่ว่ามันพีคมาก อร่อยแบบ อร่อยแบบ อร่อยอย่างเงี้ยคนมาตามร้านนี้พีคจริง ต่อมาที่พีคที่สุดที่จะลอง
ร้องไห้ คัด เออ คัด
ทุกคนคางปลาเมื่อกี้คือไม่มีเอ็นแม้แต่นิดเดียวไม่พอ มันละเอียดแบบเข้าปากแล้วไขมันแบบรุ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 บในปากเหมือนกับว่าปกติบางทีบางทีกินโอโทโร่ไขมันมันเป็นแบบ layer ที่ใหญ่ก็จะไม่ค่อยชอบอันนี้ layer มันละเอียดมากๆมันเป็นพลอยอะคามาโทโร่อร่อยจริงๆต้องมาลองอะดีมากจริงๆพูดไม่ถูกเลยเนี่ยนี่คีดกรีดอยู่แบบดีไม่คาวเลยจริงๆมาตำค่ะข้าวเขาจะเป็นเปรี้ยวหน่อยๆเค็มหน่อยๆแล้วก็วาซาบิเขาจะเป็นเค็มๆนิดหนึ่งก็โปะลงไปได้ใส่โชยุเพิ่มนิดนึงได้ก็คือพอดีอร่อยแล้วราคาก็โอเคด้วยแต่ว่าตอนนี้ค่ะไปอีกร้านหนึ่งกันต่ออีกร้านหนึ่งดังมากเหมือนกันกลัวคนเยอะ Let's go ค่ะและตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ร้านตรงข้ามกับมากุโร่นี่เป็นโฮตาเตะบัตเตอร์หรือว่าเป็นหอยเชลล์ซึ่งหอยเชลล์ญี่ปุ่นน่ะนิยมเอาไปทำที่สุดเลยนะโฮตาเตะบัตเตอร์ค่ะกับซาชิมิโฮตาเตะบัตเตอร์คือการเอาหอยไปย่างแล้วก็ใส่เนยกับโชยุเขาบอกมันเข้ากันมากๆคุณป้าบอกว่าให้กินหอยเล่นก่อนเสร็จแล้วค่อยซดน้ำซุปที่หลังนะจ๊ะไม่ต้องใส่อะไรเลยจ้ะอร่อยอยู่แล้วจ้ะอิตาดาคิมัสเห็นควันปะคุณป้าคือเทพในการย่างคือตอนแรกอะเห็นป้าย่างให้มันเดือดใช่ปะก็แบบทำไมป้าถึงไว้นานจังวะตอนแรกคิดว่าอาจจะแข็งนิดนึงหรือเปล่าไม่จะไม่พอดีแบบนุ่มมากมันสุกพอดีเนาะเส้นหอยมันจะตั้งอยู่ใช่ปะมันจะแบบกรุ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 บกำลังดีอะแล้วก็หอมเนยแบบสุดท้ายขึ้นมาโอ้ยฉันรักเขาฉันรักโฮตาเตะบัตเตอร์มากค่ะอันนี้ปีกหอยเหรอแต่ว่าจริงๆเนี่ยจะช่วยเรื่องความจำนะคุณหมอบอกมา
กินไปเลยร้อยตัว
เพราะว่าสมองไม่จำแล้วปีกมันซับน้ำเนยไปเยอะมากอร่อย กะปิก็กรุบๆไม่เหม็นเลยเนี่ยดีมาก ร้านนี้นะคะจะมีสองไซส์ให้เลือกห้าร้อยกับแปดร้อยแล้วก็ถามคุณป้าบอกว่าเนี่ยมันต่างกันไหมความอร่อยเขาบอกว่าความอร่อยเหมือนกันแต่ว่าแค่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เราก็เลือกห้าร้อยเพราะเราไปกินอีกหลายร้านไงก็มาลองดูกันได้ใครชอบมากก็สั่งไซส์ใหญ่จ้ะอีกอย่างที่น่ากินคือคากิหรือว่าหอยนางรมตัวใหญ่มากแล้วแบบดูตูมมากๆแต่ว่าสั่งไม่ทันไง เดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่งแล้วสั่งเลยทนไม่ไหวแล้วเห็นหอยมันใหญ่มากอยากกินตอนนี้ซดน้ำก่อนลืมมาซดน้ำซุปเมื่อกี้ เจ้มจนอยู่นะเด้อมีความเค็มหวานอาจจะนี่อาจจะหวานหอยป่ะคือมันมีความหวานลึกๆเลยแล้วก็แบบเค็มแล้วก็มันๆจาก butter ดีมากๆเลยค่ะคนค่ะแนะนำมาเดินที่นี่ก็สักตัวสองตัวทุกคนนี่กำลังคิดว่าขากลับอีกสักตัวดีไหมนะกำลังจะไปต่อค่ะ และต่อจากป้าประมาณห้าก้าวก็ถึงร้านที่เราอยากมาแล้วค่ะนั่นคือร้านนิชิกาวะนั่นเองค่ะเซงเกียวเต็นนะคะเป็นร้านที่ดังมากๆทุกรายการทีวีของญี่ปุ่นมาถ่ายแบบโด่งดังฉันก็แบบต้องจัดสักหน่อยมา และตอนนี้ค่ะนั่งอยู่ที่ร้านนิชิคาวะซังเกียวเต็นนะคะซึ่งเป็นร้านที่พอดูในรีวิวญี่ปุ่นอ่ะเขาก็บอกร้านนี้ดีจริงๆก็เลยลองมานั่งวิธีการคือสั่งว่าจะเอาอะไรบ้างแล้วก็ทำแบบไหนสดซาชิมิหรือว่าย่างอะไรก็บอกเขาไปแล้วเขาก็จะให้มานั่งรอแล้วเขาก็จะทำมาให้ค่ะ แล้วก็ในเมนูอ่ะอ๋อไม่มีชิราโกะแต่มีฟุกุเราก็ถามว่ามีชิราโกะไหมจุดวันนี้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าชิราโกะอาจจะมีเดี๋ยวเขาเขียนให้ก่อนถ้ามีเดี๋ยวให้เขาทำให้ฉันก็สั่งแบบยากิไปตอนนี้ว่าย จงมีชิราโกะที่อยากกินที่เหลือก็สั่งแบบอ๋อมีหอยเป๋าฮื้ออาวาบิเนาะที่นี่ขายหกร้อยเยนก็ถือว่าถูกมาก แล้วก็มีอ๋อมีคากิไงเมื่อกี้อยากกินมากแล้วก็แบบสองตัวไปเลยเพราะที่นี่จะมีคากิหรือว่าหอยนางรมให้เลือกหลายไซส์มีตั้งแต่แบบสองร้อยห้าสิบก็ไล่ไปสองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย เจ็ดร้อยแล้วก็พันอะไรคือตามไซส์ของหอยเขาก็ถามเอาไซส์เล็กไหมสองร้อยห้าสิบฉันก็แบบอืมอาจจะเล็กไปหน่อยเอาไซส์กลางแล้วกันห้าร้อยแล้วก็สั่งแบบไปสองตัวให้นะเพราะว่าร้านเมื่อกี้ทำอยากจัด ก็เลยสั่งไปเลยสดหนึ่งแล้วก็ย่างหนึ่งค่ะรอกินกัน หิวแล้ว และตอนนี้ค่ะอาหารทุกอย่างมาเสิร์ฟหมดละตัวแรกอาวาบิค่ะมา สั่งแบบย่างมาครับ กินแล้วนะคะ อืมอืมพี่ต่อเขาย่างได้พอดีมากเลยอ่ะกรุบๆดีแบบดีมากเก่งจังวะ แล้วมันมีแค่รสเค็มอ่อนๆเท่านั้นเลยอ่ะเห็นสีตอนแรกว่าจะเค็มก็ไม่ น่ะ เด้งกำลังดีมากๆๆๆๆย่างพอดีมากเรื่องหอยเป๋าฮื้อนะคะให้เคี้ยวไปเรื่อยๆมันยิ่งเคี้ยวยิ่งมันมันพีคมากอันนี้อร่อยมากอยากพาปามามากินเลยอะพ่อแม่ต้องชอบอะ อืม พีคมากเขาน่าจะย่างกับสาเกนิดนึงอะมันมีกลิ่นแบบหอมเหล้านิดนึงด้วยอร่อยมากซดน้ำก่อน น้ำไม่กลิ่นซีอิ๊วธรรมดาแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เค็มเท่าคุณป้าเมื่อกี้อันนี้คือเค็มอ่อนๆเลยดีมาก ตับอะ ตับเป๋าฮื้อก็จะเป็นแบบมันๆค่ะทุกคนค่ะเหมือนกินปลาหมึกที่เด้งละมุนลิ้นค่ะกรุบๆเวลาไม่ค่อยทาบเพราะว่าแล้วกลัวมันเย็นมาค่ะต่อไปหอยนางรมหนู หอยนางรมนะคะกินกับซอสได้สองแบบคือเขาบอกมีพอนสึกับมีมะนาวเอาอันไหนก็ให้เลือกเอาได้ค่ะผสมกันได้แบบย่างขอใส่โชยุนิดนึงนะคะ ความแตกต่างจากหอยนางรมจากกรมกามขาวที่ไทยอ่ะคือสิ่งเนี้ยมันมันมากเว้ยมันแบบตกใจอ่ะ creamy แบบมันได้เหรอวะแบบมีความคัสตาร์ดมากๆในตัวหอยนางรมอ่ะแบบตกใจเลยแล้วก็ราดน้ำซอสหน่อยก็จะมีความเค็มๆเพิ่มขึ้นมาแล้วหอยก็หวานแต่ไม่ได้หวานพีคเท่าหอยของฝรั่งที่ตัวเล็กๆอันนั้นอันนั้นหวานกว่าแต่อันนี้คือหวานกลางๆแต่เนี่ยคือความ creamy คือเธอชนะมาก creamy แบบ oh my god อย่างเงี้ย creamy มากจะขอต้นน้ำหอมแป๊บนึง เนี่ยมีกลิ่นสาเกนิดนึงซึ่งอร่อยมาก แบบสดค่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ จริงๆสดยังรู้ว่าไม่ค่อยหวานหวานกลางๆแต่ว่าเนื้อหอยมันนุ่มมันแบบกัดแบบแล้วขาดขาดขาดอร่อยมากเลยอ่ะรู้กินแล้วรู้ว่าสดเพราะผิวหนังมันตึงมากอ่ะ อืมดีแต่ถ้าถามว่าความ creamy อ่ะแบบย่าง creamy กว่ารู้สึกถึงความ creamy มากๆเลยอ่ะอันนี้รู้สึกความ creamy น้อยกว่าก็ทุกคนดีคนละแบบอันนี้มันจะกรุบกว่าอืมอร่อย สดแบบสดจริงต่อมาต้องรีบเพราะอะไรน้องชิราโกะรอหนูอยู่มาค่ะ คือตุ่มมันเล็กๆแล้วก็มันแต่ว่ามันกลางแต่คนไม่เคยกินอาจจะกินง่ายกว่าถึงกับข้างในน้ำมันไม่ได้แบบไม่ได้เยอะมันก็มีความสุขมากกว่าเออมันไม่ได้ splash น้ำปลาเราที่ชอบกิน ถามว่าได้ไหมก็ก็พอได้ก็ creamy ก็เป็นก้อนตุ่มๆ creamy creamy หน่อยพอได้พอได้พอผ่าน รู้ละแต่ชอบย่างเกลือมากกว่าย่างซอสเพราะย่างเกลือกลิ่นมันมีความแค่เค็มเกลือกับ creamy คู่กันอะเหมือนไม่มีซอสมายุ่งกับรสชาติของชิราโกะหนูอะอันนี้มันก็มีกลิ่นซีอิ๊วนิดหนึ่งเข้ามาแย่งก็ก็โอเคจ้ะโอเคดีกว่า ถ้าถามว่าสดไหมสดค่ะอร่อยเลย ต่อมาโฮตาเตะซาชิมิหอยเชลล์ซาชิมิครับ หอยสดมากจริงๆอ่ะต่อหวานหวานจริงหวานที่แท้แล้วเนื้อก็เป็นเหมือนป้าเลยเนื้อแบบเนื้อตึงๆอ่ะกัดแล้วก็แบบไม่มีกลิ่นคาวสองคือมันมีความกัดขาดขาดขาดเป็นคำๆกรอบๆมีความเนื้อกรอบแบบหอยอ่ะก็แต่มันไม่ใช่ crispy แต่มันมีกรอบหอยอ่ะแบบตึงอ่ะเต่งตึงอ่ะคือทุกมองทำมาได้ดีนะปีนี้เนี่ยฉันชอบราคาดีด้วย หวานแบบบ้าบอ และอันสุดท้ายค่ะที่เห็นว่าราคาดีแล้วอยากลองสั่งนั่นก็คืออุนิแปดร้อยเยนค่ะ นะครับกินแล้วนะคะอิตาดาคิมัส หวานแต่ไม่ค่อย creamy ทายาทแห่ง Japan Life Kitchen เคยให้น้องบิมได้กินอูนิหลังจากวันนั้นคือมาตรฐานอูนิสูงมากโกไปสูงมากเลยจริงๆกินแบบธรรมดาคือไม่ค่อยอร่อยแล้วอย่างวันนี้เนี่ยเธอเธอสู้คุณธัญญาไม่ได้สักนิด <laughs> ของคุณธัญญาคือ peak มากนี่คือแบบ ก็ก็หวานแต่เป็นแบบหวานกลางๆเลยไม่แบบอาจจะแปดร้อยเยนก็อาจจะไม่นับมันราคาถูกแหละแล้วก็มีแอบมีกลิ่นนิดนึงอาจจะเพราะแค่สดเพราะเวลาหอยมันแข็งสดๆมันจะมีกลิ่นนิดนึงอ่ะอืม ก็มาลองดูกันค่ะแต่ในตอนนี้ค่ะไปหาของกินกันต่อค่ะพี่ต่อหนูหนูอยากกินอย่างอื่นอีกไป เจอน้องโอเด้งแล้วค่ะทุกคน และนี่ค่ะหนูได้มาแล้วค่ะซึ่งโอเด้งอันนี้ก็อยู่ใน list ของคนญี่ปุ่นเหมือนกันบอกว่าเอ้ยร้านนี้อร่อยก็เลยมาจัดจ้าแล้วก็ทั้งหมดนี้ประมาณหกร้อยสามสิบเยนก็มาจิ้มจิ้มมาได้ว่าเอากี่ไม้ก็ได้ค่ะคือจิ้มแล้วเอาอันนี้นะอันนี้นะอันนี้นะเขาก็จะไปชั่งน้ำหนักแล้วเขาก็จะบอกเออราคานี้นะแล้วก็ตัวไชเท้าหรือไดคองเนาะก็ตัดให้พอดีคำดูสิกินแล้วนะคะอิตาดาคิมัส ไชเท้านะคะเนื้อมันแบบนิ่มมากอะดูดิ คือตุ๋นจนแบบโอ้แบบเออเข้าเนื้อแหละมันนุ่มแต่น้ำซุปเขานะจะเป็นแนวเค็มอมหวานกินเล่นๆได้เรื่อยๆแต่ว่ารสชาติคือแบบมีความ simple นิดนึงอะแต่ว่ากินง่ายแล้วก็ราคาดีเดินกินเล่นได้ค่ะนี่ไชเท้าอย่างเดียวนะเพราะว่าในเท้ามันซับน้ำไม่เยอะก็เลยรับรู้รสชาติถึงน้ำได้เยอะมาก อืมต่อไป น้องวัวสามชั้นของหนู เนื้อเป็นแบบตุ๋นมากกัดขาดกัดขาดกัดขาดขาดเลยแต่จะแห้งนิดนึงแต่น้ำมันคือพอมันเยอะมันก็ support ความแห้งนั้นได้เนอะมามันก็เป็นเบนไปด้วยกันได้อืมต่อมาเต้าหู้ จริงๆมันต้องกินกับนี่เนาะตัวลืมมัสตาร์ดอืมจะอร่อยจะเพิ่มความเผ็ดนิดนึง เนี่ย เป็นเต้าหู้อมหวานนิดนึงไม่ต่อเต้าหู้ก็เป็นเนื้อแบบมันกลางๆแต่ว่าหวานนิดนึงเราจะพอซับน้ำเขาเยอะเหมือนกันนะเพราะน้ำโอเด้งเขาจะมีความเค็มหวานเนาะ ต่อมาลูกชิ้นปลาของเราพี่ต่อข้างในเป็นโกโบนะคะโกโบคือผักชนิดหนึ่งเดี๋ยวขึ้นหน้าตาให้
I love
วันนี้กลิ่นโกโบชัดมากก็เป็นลูกชิ้นปลากับโกโบทุกคน ไม่มีใดๆอ่ะแต่เราว่ากินครบตัวตัวเสร็จแล้วเราว่าจุดเด่นของร้านนี้คือ หนึ่งรสชาติน้ำจะเป็นแบบเหมาะสำหรับคนที่ชอบกินโอเด้งมาติดหวานนิดหนึ่งจะชอบร้านนี้เพราะมันค่อนข้างหวานเราว่านะสองส่วนตัวบิมอะบิมรู้สึกว่ามันไม่ได้พีคขนาดว่าคุณต้องดั้นด้นเดินมากินโอเด้งร้านนี้ที่นี่แต่ถ้าเดินผ่านแล้วอยากจะกินก็จัดได้มันแบบไม่ได้แบบอู้ ขนาดนั้นอะแต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปกันต่อค่ะ ระหว่างเดินไปกินเทมปุระก็แบบเดินผ่านร้านร้านหนึ่งค่ะที่ขายผลไม้แล้วก็ขายเค้กซึ่งน้าจางผลไม้แหละเข้าไปดูแล้วปรากฏอยากกินเมลอนแล้วเมลอนแพงมากเมลอนแบบประมาณสองชิ้นพันสามพันสี่เลยแบบอืมลดราคาลงมาหน่อยละกันกินน้ำปั่นข้างๆกินน้ำปั่นของเขาอะแบบกลางแก้วสี่ร้อยซึ่งน้ำปั่นก็จะมีเมลอนกับมีโมโม่เนาะแล้วก็มี fruit mix เราก็แบบอะไรดีวะแต่อยากกินโมโม่กินโมโม่แล้วกันสี่ร้อยเยนค่ะมา พี่ต่อเราอาจจะต้องควรกินผลไม้เขาโมโม่แบบเป็นโมโม่อะแต่รสชาติไม่หวานแบบหวานผู้ดีมากๆหวานแบบนุ่มนวลมากๆกลิ่นคือพีชขาวจริงๆของญี่ปุ่นเธอโหได้กลิ่นพีชขาวแบบพีชขาวเนาะอย่างเงี้ยเธอละมุนเธอสวยมากเป็นความแบบเจ้าหญิงตอนนี้ไปต่อค่ะ ตอนแรกว่าจะกินเทมปุระใช่ไหมแต่น้องปิดไปแล้วเขาบอกเป็นแบบเทมปุระแบบทอดสดแต่ตอนนี้ค่ะมาอีกร้านสุดท้ายของเราจริงๆนั่นก็คือร้าน Mitoya ค่ะเขาบอกว่าเป็นร้านขายโมจิที่ดังมากๆเปิดตั้งแต่สมัยแบบนางไม่ได้เขียนแต่ป้ายเก่านางเขาบอกว่าเปิดมาแบบเมจิอะขึ้นแบบประวัติศาสตร์การขายมานานมากๆเราก็เลยแบบอยากลองตอนนี้ค่ะเดี๋ยวไปซื้อมาให้นะทุกคนนะมาดูกันว่าหนูจะซื้ออะไรค่ะเพราะขายโมจิก็ต้องโมจิหรือเปล่า หนูได้มาแล้วค่ะทุกคนคะเป็นร้านโมจินะคะ เป็นร้านที่ขายแบบแป้งโมจิตั้งแต่ปีโชวะ ก็คือประมาณ หนึ่งเก้าสี่แปด อะไรเงี้ยถ่ายมานานมาก แล้วภาพเดิมที่หนูได้มาใน list อะคือหน้าตามันเก่ามากทุกคน แล้วแบบพอมาเจอร้านใหม่ก็ตกใจเหมือนกันว่าร้านเดียวกันปะวะ ร้านนี้คือแบบ modern แล้วหลายเมนูก็คือไม่มีแล้วนะ แต่วันนี้ที่ได้ลองจะเป็นเมนูฟุรุสึไดฟุกุค่ะก็คือเป็นไดฟุกุที่แบบมีผลไม้ข้างใน ไม่ค่อยเห็นที่ไหนเลย อันนี้แปลกใจเลยอยากลองกินดูมาลองกันค่ะ แป้งเขาดังใช่ไหมเขาเก่งกันแบบทำแป้งโมจิ ฉะนั้นไดฟุกุเขาต้องทำได้ดี
Oh my god.
แป้งเขาทำได้ดีทุกคนมันมีความหนึบๆแหละแล้วก็แบบนุ่มกำลังดีนวดสดแหละอันนี้มั่นใจเพราะว่าอร่อยมากแป้งนุ่มแล้วถั่วข้างในเขาใช้เป็นถั่วเอาเปลือกออกแล้วเอาแต่เอาแต่เนื้อถั่วข้างในมาทำแล้วพอกัดไปใช่ปะข้างบนมันเหนียวนุ่มแล้วก็เป็น paste ถั่วๆหวานๆใช่ไหมแล้วข้างในก็จะเป็นองุ่นชายมัสแกตของที่ดังที่ญี่ปุ่นทุกคนมันก็จะแบบหนังมันตึงๆข้างในก็ฉ่ำอย่างเงี้ยอร่อยสดชื่นเลยแต่คือหวานกับหวานเลยนะปกติสตรอเบอรี่มันชอบมีตัดเปรี้ยวนิดนึงอ่ะนี่มันเป็นหวานอร่อยค่ะมากินตามกันได้ค่ะอีกต่อไปเมลอนค่ะนี่เมลอนทำไมน้องย้วยขนาดนี้แต่มัสกัดที่ตัวเต่งมากเลยนะคนแป้งอันนี้คือคือแป้งมันเดียวกันแหละแต่พอมันแบบมันของที่อยู่ข้างในมันนุ่มใช่ปะแป้งมันก็ย้วยตามของข้างในมันก็แบบแบบอย่างเงี้ยตามเมลอนอะแต่เมลอนคือฉ่ำน้ำแบบที่สุดแต่มันคือมันอะสุกแหละมันก็เลยแบบนิ่มยวบๆพูดยังไงดีอะมันแบบมันไม่กรอบแบบแคนตาลูปทุกคนมันแบบยวบไปหมดเลยอะแล้วหวานเจี๊ยบอร่อยเลยก็คือแบบต้องเป็นสายชอบหวานนิดนึงอะแต่ว่าอันเนี้ยเราจะไม่รู้สึกถึงถั่วข้างในเท่าไหร่อย่างตัวชิ้นเมื่อกี้ถั่วมันเนียนมากๆถูกปะมันก็รู้สึกว่าแบบอุ้ยถั่วเนียนจังแล้วไม่มีแบบเปลือกมาให้แบบกวนใจแต่อันนี้คือแบบไม่รู้สึกถึงถั่วเลยทุกคนเพราะว่าแบบเมลอนกลบทุกอย่างเป็นแบบความฉ่ำน้ำเมลอนก็เต็มปากอร่อยตามกันค่ะชื่อร้าน Mitoya ค่ะทุกคนอร่อยจริงใน Kuromon นะคะไปกินต่อแล้วค่ะเดี๋ยวเมลอนจะไปก่อนทุกคนก่อนกลับนะคะอย่าลืมไปแวะช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตคือดีใหญ่ดีใครอยากรู้ซูเปอร์มีอะไรเดี๋ยวขึ้นคลิปเก่าให้ติ้ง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 อันดูอันนั้นก็ได้ค่ะคล้ายๆกันแต่อันนี้ก็จะแบบความเป็นโอซาก้ามันก็จะมีความราคาถูกด้วยแล้วก็แบบบรรยากาศก็แตกต่างจากคลิปเก่านิดหน่อยคือมันขึ้นอยู่กับบรรยากาศอย่างโอซาก้ามันจะแบบสีแบบแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดคือโอซาก้าอย่างเงี้ยมีความแบบอย่างโตเกียวมันจะมีความเรียบๆหรูๆนิดนึงเออแต่โอซาก้าคือฉันต้องร้อนแรงฉันต้องแบบสีแบบแป้นๆเออฉูดฉาดนั่นคือโอซาก้าค่ะทุกคนค่ะดันก็ลองเที่ยวเล่นดูกันได้ค่ะซุปเปอร์คือสนุกดีแล้ววันนี้ซื้อสามอย่างกลับไปกินที่บ้านค่ะมี cherry tomato แล้วก็มีองุ่นชายมัสกัดแล้วก็มีอิจิจิคุหรือว่ามะเดื่อครับและนี่คือ Kuromon อิจิบะค่ะทุกคนก็มาเที่ยวเล่นกันได้ค่ะที่เราคัดมาคืออร่อยทุกร้านจริงๆก็เรามาตามๆกันได้แล้วว่าก็เดินกินเล่นเพลินๆแล้วตอนนี้คนไม่เยอะเลยคนน้อยมากๆมาเที่ยวเล่นกันค่ะแต่วันนี้ค่ะต้องไปแล้วค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูหน่อยค่ะหนูจะได้มาเที่ยวอีกบ่อยๆนะคะแต่วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายมาตอนนี้มินาซามะไฮตอนนี้ไปกินผลไม้กันค่ะเจอกันที่โรงแรมค่ะเดี๋ยวรีวิวผลไม้ให้ในหลัง เอ็น จี ทุกคนมากินผลไม้จาก Kuromon กันดีกว่า <laughs> ซึ่งฤดูที่หนูมาเป็นชายมัสกัดค่ะกำลังมีนะคะ แต่วิธีการเลือกซื้อองุ่นนะ ไม่ว่าจะพันธุ์ไหนก็ตาม ถ้าใครชอบแบบกรอบๆผิวข้างนอกตึงๆให้เลือกจากก้านค่ะ ให้ดูตรงนี้ ให้เลือกก้านตรงใหญ่ที่สุด ให้เขียวที่สุด และก้านเล็กๆๆๆๆให้ดูเลยว่าแบบถ้าเดี๋ยวยังเขียวอยู่แสดงว่าสดจริง เพราะว่าถ้าเกิดมันเริ่มดำแล้วเริ่มแห้งๆแล้วแสดงว่ามันนานแล้วตัวองุ่นก็จะแบบไม่ค่อยสดตามไปด้วย แต่อันนี้คือสดอยู่ หนูจับดิ ตึงแมบหน้าผากหนูเองอย่างเงี้ยใสเป้ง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 เลย กินแล้วค่ะ いただきます อืม ไม่มีเมล็ดเลย แต่เปลือกน้องขมนิดนึง อาจจะเพราะราคาด้วยแหละ คือต้องบอกก่อนญี่ปุ่นเนาะ ราคามันจะขึ้นตามจังหวัดที่ปลูก ที่จังหวัดที่ดังชายมัสกัดอย่างเมื่อกี้มันจะมีนากาโน่มีที่ไหนเงี้ย ราคาก็ไล่ไล่ไล่ตามลำดับขึ้นไปค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าจังหวัดพวกนั้นเขาก็จะเขาว่าเก่งในการปลูกแหละ เขาก็จะมีเรื่องวิธีการเลี้ยงดูแล้วก็มีพันธุ์ของนางอะไรเงี้ย ก็จะอร่อยไปตามลำดับค่ะทุกคนค่ะ ก็ยิ่งแพงก็จะยิ่งหวานและยิ่งแบบเขาว่ากันว่ามันจะแบบมีความละเอียดละละมุนละมุมอ่ะ พูดภาษาอะไรวะ มีความละเอียดและความละมุนอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าไหนๆก็มาญี่ปุ่นแล้วก็ลองเลือกดูนะคะ ว่าเราผลไม้ต่างๆเขาจะเขียนเลยว่าเป็นผลิตผลจากจังหวัดไหนให้เลือกจากญี่ปุ่นก็จะเขาเรียกว่าอะไรมาถึงที่ก็กินของถิ่นเขาอ่ะดีกว่า ต่อมามะเขือเทศเป็นของฮอกไกโดเซ โทเมโทเบอรี่เนี่ยวิธีการดูตัวเนี้ยให้ดูอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเวลาดูผลไม้นะ มันจะมีตัวแบบคล้ายๆเซซังอะคล้ายๆว่าแล้วจะขีดให้เป็นขีดยาวแล้วก็คำว่าคันจิตัวนี้ค่ะ อะไรอยู่หน้าคันจิตัวนี้แปลว่าของจังหวัดนั้นค่ะ ลองลูกหนึ่งค่ะ หวานอยู่เด้ล่าว่าว่าเพลินแต่เปลือกแอบหนาไปหน่อยบิ๊มมาชอบกินมะเขือเทศรู้สึกว่ากินมะเขือเทศแล้วผิวมันจะแบบดีดังนั้นมาที่ญี่ปุ่นลองกินมะเขือเทศกันค่ะทุกคนค่ะก็มันก็ไม่ได้กินยาก แต่อันนี้อาจจะว่าถามว่าหวานไหมแล้วว่าหวานระดับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่หวานพีคถ้าเจออันไหนหวานพีคเดี๋ยวจะลงในไอจีขายให้นะ แต่ว่าก็มาลองกินกันดูอ่ะก็เนื้อข้างหลังก็กรอบดี สีน่ารักด้วย อืมอิจิจิกุค่ะ วิธีการดูว่าหวานไหมให้ดูตรงนี้ถ้ามันมีรอยแตกเพราะว่ามันสุกมาก <laughs> ก็ค่อนข้างหวาน กินแล้วนะคะ อืมหวาน หวานอร่อยเลย แล้วในราคาห้าร้อยกว่าเยนคือคุ้มมาก แล้วสดมากคือแบบพูดยังไงสดก็คือข้างข้างผิวข้างนอกมันยังตึงๆอยู่ข้างในก็แบบมีความแบบเป็นเม็ดกรุบๆๆๆเหมือนเคี้ยวงาอร่อย แล้วก็หวานฉ่ำมากๆบวกกับอากาศเย็นๆแล้วมันดีมากเลย น้องควรค่ากับการไปอยู่บนหน้าขนมเค้กมาก แบบผิวตึงกำลังดีอร่อย ตามนั้นค่ะ เอ็น จี ยาวมากค่ะ ตอนนี้ บ๊ายบายค่ะ